เปิดคลิปเสียงสนทนา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรหาผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าต้องการกลับเขาต้องการต้องเอาเงินไปไถ่ตัวใช่ไหมถึงจะให้กลับ
ใช่ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่สี่หมื่นหรือแสนหนึ่ง
หนูอันนี้หนูก็ไม่รู้แต่หนูไม่ไหวนะหนูโดนตีทุกวัน
เปิดคลิปเสียงสนทนา เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จรัสคุ้มไข่น้ำ ที่ปรึกษากรรมาธิการการแรงงาน โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต แต่ผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จรัสคุ้มไข่น้ำรับมือทัน สุดท้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่าหมดเปลือก ถูกบังคับ และถูกทำร้ายร่างกาย พร้อมบอกอยากกลับประเทศไทย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จรัสคุ้มไข่น้ำก็รับอาสาช่วยเหลือเหยื่อ งานนี้ต้องมาดูกันว่าจะช่วยเหลือได้ไหม
สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
พอดีว่าติดต่อจากธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนสารเบญจมาศณรงค์สิงห์ อ่านี่ใช่คุณสุวรรณหรือเปล่าคะ
มีอะไรครับ
พอดีว่า ติดต่อสอบถามเรื่องบัตรเครดิต ที่เลขท้ายเจ็ดแปดเก้าสาม จะยังมีการใช้งานบัตรอยู่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ ฮัลโหลคุณคอลเซ็นเตอร์ อยู่สายอยู่ไหม
อ่าว่าไงนะคะ
อ่าผมไม่มีเครดิตหรอกเออ ตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์คุยแค่นี้ก่อน
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศอยู่ประเทศไหนเนี่ย ลงท้ายด้วยหกเจ็ดเนี่ย มีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหม ฮัลโหล
ค่ะ
อยากให้ผมช่วยเหลือไหมคุณคอลเซ็นเตอร์ ผมเป็นสื่อมวลชนผมเป็นกรรมาธิการเนี่ยอยากมีอะไรให้ช่วยเหลือไหม คุณถูกบังคับเปล่า คุณถูกบังคับไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ไหม อยู่เขมรหรือเปล่า
ค่ะ
อยู่เขมรหรือเปล่า
ค่ะ
เบอร์ผมเบอร์นี้ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือคุณหาช่องทางการติดต่อมา ผมเป็นสื่อมวลชนผมเป็นกรรมาธิการ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณหาช่องทางติดต่อมาเบอร์นี้ แต่
ได้ค่ะ
ครับผมช่วยคนกลับมาหลายคนละถูกจับเป็นกองเป็นคอลเซ็นเตอร์ อยู่คุณอยู่ไหนอยู่ปอยเปตหรืออยู่ที่ไหน
อ่ะ อันอย่างแรกค่ะ
อย่างแรกนะครับ อย่างแรกนะ
ค่ะ
คุณต้องการที่จะกลับมาไหม หนึ่งหรือสองหนึ่งกับสองอยู่ต่อ
ค่ะ ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง คุณอยู่ ปอยเปตอยู่ติดชายแดนเลยไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ที่นั่นเนี่ยมีคนเยอะไหมที่เป็นแบบคุณเนี่ย ห้าสิบคน
ประมาณยี่สิบค่ะ
ยี่สิบครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าต้องการกลับเขาต้องการต้องเอาเงินไปไถ่ตัวใช่ไหมถึงจะให้กลับ
ใช่ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่สี่หมื่นหรือแสนหนึ่ง
หนูอันนี้หนูก็ไม่รู้ แต่หนูไม่ไหวเลยหนูโดนตีทุกวัน
อะไรนะ
หนูโดนตีทุกวันหนูไม่ไหวแล้ว
โดนตีทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
เอ่อคุณบอกชื่อพ่อแม่คุณได้ไหม หรือบ้านบ้านเลขที่ที่อยู่พ่อแม่คุณก็ได้ บอกได้ไหมบันทึกสายได้ไหม
เราก็จะติดต่อไปใหม่นะคะ
อะไรนะ ติดต่อผมมาผมมี ไลน์ ไอ ดี นะ จด ไลน์ ไอ ดี ผมไว้ ไลน์ ไอ ดี ผม เค เอช เอ โอ ซี เอช เอ ดี ศูนย์หนึ่ง
สำหรับเหตุการณ์ที่ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมานะฮะก็คือปกติแล้วเราจะได้รับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ บริษัทขนส่งนะฮะแล้วก็ที่โทรมาบ่อยจริงๆก็คืออ้างว่าเป็นธนาคารกรุงไทยแล้วก็คุณมีบัตรเครดิตซึ่ง ตัวนี้ที่อ้างว่าเป็นธนาคารไทยแล้วบอกว่ามีบัตรเครดิตนี้โทรมาหลายรอบมากแต่หลายครั้งผมก็บอกว่าเออผมรู้แล้วว่าคุณคุณเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ต้องโทรมาหรอกนะฮะคือหลายๆครั้งก็จะมีวางสายไปแต่วันนี้เองนะครับอพอได้ฟังสายนี้ซึ่งตอนนั้นก็กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับ อ่าก็ได้รับสาย เลยก็บอกว่าคุณเป็นใครเขาก็แนะนำตัวว่าเป็นพนักงานของธนาคาร อ่ากรุงไทยนะฮะแล้วก็แจ้งชื่อพนักงานด้วยนะครับหลังจากนั้นผมเขาก็บอกว่าคุณมีการใช้บัตรเครดิต ซึ่งก็มาทำนองเดียวกัน แต่หลังจากที่ผมฟังแล้วผมรู้ว่าว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละก็เลยมีการกดบันทึกเสียงไว้นะครับพอกดบันทึกเสียงไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอผมก็เลยบอกว่าวันนี้ผมไม่สะดวกคุยนะครับคุณแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะคุณทีเนี้ยพอผมบอกว่าผมไม่สะดวกคุยเนี่ยคือหางเสียงของเขาปกติแล้วปลายเสียงของเขาเนี่ย เขาก็หลายๆคนเขาก็รู้ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนมากก็จะวางสายไปเลยหรือแม้หรือบางครั้งก็จะมีการด่าด่าบุพการีอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแต่ ปลายสายที่ผมได้ฟังแล้วเนี่ย เขาพูดแบบว่าค่ะ ซึ่งฟังฟังด้วยน้ำเสียงแล้วมันทำให้แบบเอ้ยใจเรา แวบขึ้นมาว่าเอ้ย ต้องคุยต่อ เนื่องจากว่าเขาไม่เหมือนกับคนอื่นนะฮะเขาบอกว่าค่ะ ซึ่งฟังเสียงแล้วก็เหมือนกับ คือคือเขาก็ มีความสงสัยนะฮะผมก็เลยถามว่าคุณถูกบังคับไหม นะฮะเขาก็ตอบว่าถูกบังคับนะฮะซึ่งก็เชื่อว่าปกติแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่จะมีการบันทึกสายสนทนานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีการช่วยเหลือในส่วนของคนที่ถูกหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และถูกบังคับแบบนี้นะฮะเราก็เล่า เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์ในส่วนของการที่ถูกหลอกไปถูกหลอกยังไงคือเบื้องต้นเขาจะถูกหลอกแกล้งบอกว่าจะให้ไปทำงานออนไลน์แต่พอไปถึงที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือปอยเปตแล้วเนี่ยเขาจะถูกบังคับให้ใช้ให้ให้เป็นคอลเซ็นเตอร์นะโทรมาหลอกคนไทยซึ่งถ้าคนไหนไม่ยอมทำเนี่ยก็จะถูกบังคับทุบตีนะฮะแต่ถ้าคนไหนอยากจะกลับบ้านเองจะต้องหาเงินมาไถ่ตัว มูลค่าประมาณหลักแสนบาทนะครับซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วผมฟังหางเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยถามเขาไปว่าคุณถูกบังคับไหม ซึ่งเขาก็ตอบบอกว่า ค่ะถูกบังคับ เราก็เลยคุยต่อครับ พอคุยต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยพอถามไปเรื่อยๆว่าคุณอยู่ประเทศไหนอยู่ เขาเรียกว่าอยู่ปอยเปตหรือไม่อย่างไรประมาณนี้เขาบอกว่าใช่ค่ะอย่างแรก ซึ่งก็พอฟังแบบนี้แสดงว่าเขามีปฏิกิริยาเขาอยากให้การช่วยเหลือกับเราซึ่งผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นในส่วนของสื่อมวลชนนะแล้วก็เป็นกรรมาธิการนะฮะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ แล้วก็อ่าเขาก็เลยแบบคุยกับเราต่อแล้วก็เหมือนกับว่าเขาต้องขอความช่วยเหลือ แล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาเนี่ย อ่าถูกทุบตีทุกวันเลยถูกทรมานทุกวันเลย ฟังน้ำเสียงของเขาแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบ มัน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 รู้สึกสงสารเขามากนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าอาจจะต้องไปทำการปรึกษาในส่วนของประธานกรรมาธิการการแรงงานซึ่งผมเองก็ที่ปรึกษาในกรรมาธิการการแรงงานด้วยอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจรัสคุ้มไข่น้ำนะครับซึ่งก็ท่านก็อยู่ในกรรมาธิการการแรงงานซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมมองว่าการที่เขาติดต่อมาเนี่ยแล้วเขาถูกทรมานแบบนี้แล้วรู้พิกัดด้วยว่าคือเขาอยู่ที่ปอยเปตแล้ว ตรงที่เขาอยู่นะครับมีประมาณสักยี่สิบคนที่จากการสอบถามผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการให้ผมช่วยเหลือเองเนี่ยก็ติดต่อผมมานะฮะแล้วรวมไปถึงก็ให้ช่องทางในส่วนของอ่า ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับซึ่งก็หลังจากนี้ไปนะฮะเราก็คงจะมีการรอการติดต่อกับ กับทาง ผู้ที่ถูกหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับว่าเขาติดต่อ กับเรามาอย่างไรบ้างแล้วอีกแนวทางหนึ่งก็คงจะนำทำการนำเอาเบอร์โทรศัพท์นะที่มีการบันทึกไว้เนี่ยนะฮะไปดำเนินการนะฮะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาจุดพิกัด ตรงที่เขาโทรเนี่ยว่า เป็นจุดหมายที่ใดนะซึ่งปกติแล้วหมายเลขโทรศัพท์จริงๆมันสามารถเช็คเบสได้แต่เนื่องจากว่าเป็นอยู่ต่างประเทศตัวนี้อาจจะใช้ความร่วมมือจากหน่วยงานหลายภาคส่วนอยู่เหมือนกันนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เองเนี่ยผมคงจะเดินต่อนะฮะเพื่อทำการในการช่วยเหลือ กลุ่มที่ถูกหลอกไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อมาหลอกคนไทยเนี่ยเพราะว่าฟังน้ำเสียงเขาแล้วเนี่ยครับก็น่าสงสารมากนะฮะเรื่องนี้ก็คงจะมีการปรึกษาทางสสจรัสคุ้มไข่น้ำนะฮะรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะประสานหาทางช่วยเหลือนะฮะแรงงานคนไทยที่ถูกหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กลับมาให้ได้ครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ